กดไลค์แล้วฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล มีไหมเสียง
สาวลองเปิดดิ ลองลองฮัลโหล กดกดฮัลโหลเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
test ระบบ
ฮัลโหล test กำลัง test ระบบอยู่นะครับวันนี้เตรียมตัวดูดวงนะครับ ดูดวงฟรี เนื่องในวันแม่นะครับ
ลองลองลองใกล้ๆอ่ะ
สวัสดีครับแฟนคลับครับแฟนคลับ สิบสองราศีนะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับเป็นวันมงคลเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ อาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่ม ก็เลยถือโอกาส ดูดวงเฉลิมพระเกียรตินะครับ
เอาสาวลองดู ได้ป่ะ
ใครเดือดร้อน ต้องการดูดวงนะครับเอาเฉพาะเนื้อหาสาระสำคัญจริงๆนะครับ เตรียมวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ
ต้องไปไปเปิดทางที่
เอาสาวลองทำ
แล้วมาเจอกันช่วงเที่ยงนะครับ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ โอเคไหม
เสียงสะท้อนอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าเรา
กดจบอ่ะจบ
มันต้องเอาแผ่นแผ่นยาวถึงสุด
หืม
ข้างบน
ก็ลองทำดูถ้า